เราล็อกรถไฟไทยมาแล้วครับเพื่อนๆ เมื่อวาน พาเพื่อนๆมา ดูผูกเหล็ก เหลือเก้านะครับเพื่อนๆ วันนี้บ่ายๆเทเสร็จแล้ว เร่งทำงานน่าดู นะครับ อาร์ บี หนึ่ง ห้าสอง วัดดงพระเจ้า แม่กาตำบลแม่กานะครับ ฉลองพัน subscribe นะครับ ทำงานเร็วมากนะครับ เมื่อวานยังผูกเหล็กอยู่เลยนะครับ จะเละไหมเนี่ยเพื่อนๆ เมื่อวานให้เพื่อนๆดูผูกเหล็กไปละ วันนี้เทเสร็จละ ฐานเสา นะครับ รวดเร็วมาก อาร์ บี หนึ่งห้าสองนะครับเพื่อนเสาเก้าสิบสองต้น เสาเก้าสิบสองต้น ยังเหลือไม่ได้ ไม่ได้ เทฐานสามต้นนะครับ ดังนั้นเทฐานละเกี่ยมขึ้นโครงเสาละ นะครับ ก็ รวดเร็วทันใจนะครับ วันเดียวเทฐานเลย นะครับเมื่อวานยังผูกเหล็กกันอยู่เลยนะครับ งานเร่งนะครับ เหลืออีกสามต้นยังไม่ได้เท ฐานเสาเลยนะครับ เมื่อวาน ผูกเหล็กเสร็จ นะครับ ผูกฐานเสาเสร็จ เทเลยนะครับ น่าจะเทตอนช่วงบ่ายๆยังไม่ได้แกะแบบนะครับ ก็เก็บ เก็บการทำงานเมื่อวานเนี่ยนะครับวันนี้นะครับ รวดเร็วมาก อยู่ที่เบอร์เก้านะครับ เมื่อวานยังผูกเหล็กอยู่เลยเพื่อนๆวันนี้เสร็จละเทฐานละ นะครับ สองบ่อนะครับ ไม่ได้ ยังไม่ได้ขึ้นฐานนะ เนี่ยวันนี้ก็มาพามา เปิดงาน
ขวาสี่
ที่จะไปหนึ่งห้าหกต่อนะครับ หนึ่งห้าหกเบอร์สามนะครับ
ขวาอีกสามมิลแม็ก ต่อมา ศูนย์จุดแปดแปดสอง
เช็คตัวเลขกันหน่อยนะครับ
ศูนย์จุดแปดแปดสอง
สี่จุดสามหกศูนย์
สี่จุดสามหกศูนย์เนาะ
สี่หนึ่งสี่เก้าหกหก
เบียร์หลบฝาหน่อยเฮีย อ่า
เพิ่มมาอีกหนึ่งต้นละนะครับเพื่อนๆเสร็จ
ต่อขวาสิบ
ฐานละ
ขวาอีกสาม
เทเทฐานเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ขวาอีกห้ามิล ถอยหลังสี่เส้น ขวาสามมิล
อาร์ บี หนึ่งห้าสองเสาเก้าสิบสองต้น
ต่อมา
นะครับจุดเดิมที่เรามาเมื่อวานเนี่ย เมื่อวาน ยังผูกเหล็กกันอยู่เลยวันนี้เสร็จแล้วนะครับเทฐานละ รวดเร็วนะครับ เตรียมรอรอหัวเสานะครับฝั่งนู้น ไม่กี่ต้นละนะครับ นะครับให้
ขวาหนึ่ง
ให้ ระดับแล้วก็ ผูกเหล็กแล้วก็เข้าแบบเทเทเสานะครับ
เดินหน้าสิบสาม
เตรียมเทเสาละ ครับ หรือแปดนะครับเบอร์แปด
สามมิล
เบอร์แปดเสร็จแล้วเราเทนะครับ แปดนี่เบอร์เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดยังไม่ได้ขึ้นต้นเสารวดเร็วนะครับรวดเร็ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเสาเหลือ อีกสองต้นนะครับยังไม่ได้เทฐานเก้าสิบสองต้นก็ได้ เสาไปแปดสิบแปดต้นนะครับ เสร็จแล้วแปดสิบแปดต้น รอเทหัวอีก หนึ่งสองสาม อีก อีกแปดนะครับอีกแปดต้นแปดเก้าต้นอ่ะเราเทหัว เทหัวเทปิ้นเลยรอปิ้นนะครับวางกระเดินได้เลย ไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ อัปเดตแค่นี้แหละนะครับจะไปหนึ่งห้าหกก็ต่อ โชคดีมีเงินใช้นะครับสวัสดีครับ
มีตะปงเด้อจะป่าไว้วันนี้เด้อ